สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast เล่าข่าวการเมือง วิษณุยันตั้งรัฐบาลไม่ได้ลำบากยากเย็นอะไร มีวิธีเยอะแยะ ไม่ต้องลาก สิบ เดือน ชี้ไม่มีประโยชน์ถ่วงเวลาไปอย่างนั้น จะได้แยกย้ายไปทำมาหากิน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีการเสนอยืดเวลาออกไปอีก สิบ เดือน เพื่อให้สวหมดอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรีว่า ไม่เคยได้ยิน ได้ยินแต่ว่าพรรคการเมืองทั้งหลายเขาจะไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น และรัฐบาลเองไม่อยากอยู่แบบนั้นด้วย แต่ละคนก็หมดเวลา อยากแยกย้ายไปทำมาหากินของตัวเอง ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่พรรคก้าวไกลอยากจะเสนอ นายวิษณุกล่าวว่าเห็นพรรคเพื่อไทยพูดเองว่าเขาคิดเรื่องนี้เป็นทางสุดท้าย เพราะยังมีวิธีอื่นอีกต้องเยอะแยะ และมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะถ่วงเวลาไปอย่างนั้น รัฐบาลจะแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการก็ลำบาก จะใช้งบกลางก็ลำบาก จะเสนองบประมาณใหม่เข้าสภาก็ไม่ได้ และในระหว่างนี้อาจจะต้องโดนไปตอบกระทู้ รัฐบาลก็ต้องไปตอบเอง เมื่อถามว่าดูเหมือนกฎหมายจะเปิดช่องในเรื่องนี้ นายวิษณุกล่าวว่าก็ถูก แต่เราจะทำไปอย่างนั้นทำไม ในเมื่อมันไม่ได้ลำบากยากเย็น ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลขนาดนั้น เพียงแค่หนักนิดเบาหน่อย ถอยหน่อยก็สามารถทำได้ ตนถึงได้บอกว่ารัฐบาลที่รักษาการอยู่ขณะนี้ ก็ไม่ได้อยากจะอยู่อย่างนั้น ฝ่ายเขาเองก็ไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้น ประชาชนยิ่งไม่อยากใหญ่ อยากเห็นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็ตาม ช่วยมาเป็นรัฐบาลทีเถอะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ